ลงจากสวน ไปปลูกทุเรียนมา ก็ได้เหงื่อไปเยอะเต็มๆเลย แล้วก็ลงจากสวนก็เลยแวะร้าน Suan Look Lan Lung นะครับ ก็สั่ง ข้าวคลุกกะปิมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะขอปลาทูเข้ามาตัวหนึ่งแต่เขาบอกว่าตาปลาทูธรรมดาไม่มีมีปลาทูแขก แล้วก็ทอด มาลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็มีน้ำจิ้มของมันมาให้ด้วย ก็อร่อยดีนะครับ ผมชอบกินแล้วชอบนะครับ แล้วก็เที่ยวนี้ก็มี มีน้ำซุปให้นะครับ ก็ทำให้การกินข้าวคลุกกะปิก็ลื่นคอมากนะครับ ก็เป็นเมนูแนะนำนะครับ อืม อร่อยใช้ได้ครับเนี่ยผมก็ชอบกินปลาทอดแบบนี้นะครับ ก็ใส่น้ำจิ้ม นี่ก็เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกของร้านนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้สอบผ่าน อันนี้ก็มีน้ำอัญชันครับมันผมก็ ขอน้ำอัญชันแบบ ไม่ใส่น้ำตาล ก็ข้าวคลุกกะปิร้านนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน เมนู ที่สั่งกินประจำนะครับ ที่ก็ตอนนี้ก็ไปดูสวนตั้งแต่ตอนเช้า ก็อยู่บนสวนก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมง ก็ลงมาก็หิวพอดี ก็ปลาก็ตัวใหญ่นะครับ เห็น แม่ครัวเขาเรียก ปลาทูแขก เนื้อใช้ได้ครับไม่มีก้างน้อยมาก อืม รู้สึกฟินเลยครับเพราะว่า ปลูกทุเรียนไป รวมๆเมื่อวานด้วยก็ประมาณสิบกว่าต้นแล้วครับ ก็คุณผมเอง เสียเหงื่อไปเยอะนะครับเช้า ก็หิวนี่ก็ กินได้ อืม ก็แนะนำนะครับ ข้าวคลุกกะปิปลาทูแขก เรามีน้ำจิ้มราดให้นะครับ อืม ถือว่าโอเค ก็ร้านสวนลังดุลก็สวน ลูกหลานลุงนะครับก็จะอยู่ที่ทางโค้ง ถ้ามาจากท่าเรือก็จะเลย สนามบินเล็กมาหน่อยเดียวนะครับก็จะเป็นโค้งสนามบินเล็ก แล้วก็ชะลอรถ ก็อยู่ซ้ายมือเลยนะครับ ก็จะเป็นโค้งที่ อยู่ติดกับหมู่บ้านอนาสิรินะครับอนาสิรินี่ก็เป็นเครือของแสนสิรินั่นแหละครับ ก็แนะนำเลยนะครับ